แดดยี่สิบสององศาก็ร้อนๆได้ <laughs> แต่ว่าลมเย็น มา เจเจแก๊ก เจเจ มาหามามา มาหามามา สนุกเสยม่วนเสยรถสิพาเพิ่นขวับเพิ่นว่าแฮปปี้ขนาด ไปบัดนี้ไปหาโอมา ไป ไปปั้น อันไปหาโอมา <laughs> หลานสนุกแต่ย่าเหนื่อย เพิ่นว่าหลานเพิ่นม่วน แต่ว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นเว้า <laughs>
มาตรงนี้
อย่า เหยียบหยุดดิหยุดดิหยุดดิ หยุดดิ
มาตรงนี้ มาตรงนี้
มันไหลลงไปเรื่อยๆค่ะลูก เพราะว่ามันเป็นทางมอได้ถึงโรงพยาบาลเจ้าของมันก็ไหลลงไปเรื่อยๆแล้วบาดเหนียว เนาะ เนาะ
มาตรงนี้
ไม่ได้ <laughs> เกือบเนาะเกือบตำรถน้อยเกือบตำรถใหญ่ <laughs> ชีแฮปปี้
J J, J J, zelf autootje naar boven.
ลงแล้วก็เข็นขึ้นไปเร็วๆลงรถก่อนอ่า
Hey.
ไปเข็นขึ้นไปทีนี้น่ะ ไปเข็นขึ้นไป
Hij is kapot. Maar dat is niet goed, hè.
อ่ะกระปุด
Ga oma maken.
ไอ้ยายาย
Hey, naar boven.
ไปเข็นขึ้นไปทีนี้น่ะมาเข็น เข็นขึ้นไป ไปเข็น ไม่ใช่เข็นขึ้นไป อย่าเข็น เออเข็นขึ้นไปอย่าคูดไปเข็น รถไฟรถมันเข็นขึ้นไปยู่ยู่ขึ้นไปเร็วๆยู่ขึ้นไป ยู่ดีๆไปยู่นั่นแหละยู่ไป อย่า เอาเอา
Nee, oké. Oké.
เป็น
Ja, little bit. Oké, en gedaan.
โอมา
Gedaan.
หายแล้วโอมาเป่าให้แล้วลูก ไอ้ไอ้ไอ้ ไปแล้ว อย่ามันมีหนูลูกมันมีหนู อย่าโอเค super super เจเจไป ไปเข็นขึ้นไป เข็นดีๆเออ บันเทิงมือนี่ แค่นี้แหละคลิปยาว